โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่การสเกลนะคะของไนท์นะคะ ว่าในสเกลยังไงนะคะ ว่าเราจะอัพยอดขายยังไง หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ย เราหา ad ติด หา ad ไม่ติด แล้วก็หา ad นางฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการสเกลยอดขายที่จากยิงวันละ สามร้อย เนี่ย เราจะเพิ่มนะคะ ไปยังไงนะคะ ไปทีละ step ยังไงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าที่หน้ากระดาน ad นะคะ เดี๋ยวจะเข้าที่หน้ากระดาน ad จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คัดว่า ad นางฟ้า ad ไม่นางฟ้านะคะ เราจะเหลือโฆษณาไว้หนึ่งโฆษณาใช่ไหมคะหนึ่งไว้หนึ่งแคมเปญไว้หนึ่งโฆษณาเนาะ สมมุตินะคะ อ่ะ มาสมมุติต่อ สมมุติว่าแคมเปญที่หนูคลิกอยู่ตรงนี้นะคะ แคมเปญนี้นะคะ เป็นแคมเปญที่เราคัดแล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วว่ามันคือ ad นางฟ้า แล้ว ad ไปติดที่โพสต์ที่เท่าไหร่นะ ดูก่อน ad ไปติดที่โพสต์ที่หนึ่งนะคะ หนูก็จะมาสเกลยอดขายต่อ เพราะว่าตอนนี้เรายิงอยู่ที่งบ สามร้อย บาทต่อวันถูกไหมคะ เราจะไปออเดอร์ที่มากกว่านี้เราจะทำยังไง สมมุติว่าอันนี้ค่ะ เรามีคนทัก สิบ ขายได้ สิบ คนนะคะ เป็น ad นางฟ้าละ เราต้องการที่จะเพิ่มยอดขายนะคะ เราก็มาเลยค่ะ คลิกที่ตัวที่ดีนะคะ แคมเปญที่ดีเนาะ แล้วก็มาใต้ชื่อด้านล่างนะคะ ของแคมเปญนั้นค่ะ ให้กดสร้างซ้ำค่ะ คุณพี่สร้างซ้ำใต้แคมเปญนะคะ จากที่ยิงวันละหนึ่งตัว หนึ่งแคมเปญ สามร้อย บาท เราจะไปวันละ สามพัน บาท เราก็สร้างซ้ำตัวที่ดีที่สุดนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบรูปแบบใหม่เนาะ รูปแบบใหม่ให้คลิกด้านล่างนะคะ แต่ว่าถ้าของใครเป็น เป็นรูปแบบเก่าเขาก็จะถามเลยว่าสร้างซ้ำกี่ตัวเนาะ แต่ว่ามัน มันเหมือน มัน มันแตกต่างกันแค่นิดหน่อยค่ะ เลือกด้านล่างเนาะ ถ้าใครเป็นแบบหนูก็เลือกด้านล่าง แต่ถ้าใครขึ้นมาแบบว่าแบบให้สร้างซ้ำนะคะ ก็กดสร้างซ้ำนะคะ อันนี้ให้กดดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็เขาจะถามว่าเราจะสร้างซ้ำแคมเปญเนี่ยเพิ่มอีกกี่แคมเปญนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ จากเดิมที่เรามีหนึ่งเนาะ ใส่ไปเก้า ก็เท่ากับว่าเราจะมีทั้งหมดสิบแคมเปญนะคะ มีทั้งหมดสิบแคมเปญ สร้างซ้ำมาสิบแคมเปญเท่ากับยิงวันละ สามพัน จากสามร้อยเป็น สามพัน นะคะ อันนี้ก็กดสร้างซ้ำไปได้เลยค่ะ นี่หนูจะทำให้ดู อ่ะ จริงๆไปเลยนะคะ จะได้เห็นภาพเนาะ นะคะ เขาก็จะถามคุณจะแก้ไขไหมพร้อมกันเก้าแคมเปญ ไม่ค่ะ เราจะสร้างซ้ำจากแคมเปญที่ดีที่สุดมาเลย ก็กดเผยแพร่ได้เลยค่ะ โหลดช้านิดนึงนะ โอเคค่ะ พอกดเผยแพร่เสร็จแล้วก็กดปิดได้เลยนะคะ ปิดด้านล่างตรงนี้เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่แสดงว่ายังกดเผยแพร่ไม่หมดนะ ให้มากดซ้ำอีกทีนึงนะคะ เพราะบางทีมันช้ามันรวนเนาะ โอเคค่ะ ไอ้ที่เรา ไอ้ที่เราสร้างซ้ำมาก็คือพวกนี้ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบแคมเปญนะ นะ เท่ากับว่าเรามีทั้งหมดสิบแคมเปญ เท่ากับว่าเรายิงวันละ สามพัน บาทต่อวันถูกไหมคะ และคราวนี้ค่ะ ทุก สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า นาทีเนี่ย หนูก็จะมาดูนะคะ สิบห้า นาทีข้างหน้าเนี่ย ก็จะมาดูว่าไอ้แคมเปญที่เราสร้างซ้ำมา เก้า ตัวเนี่ย มันมีตัวไหนที่ดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นตรงเนี้ย สมมติว่าแคมเปญนี้อ่ะที่เราสร้างซ้ำมาใช่ไหมคะ แคมเปญนี้สร้างซ้ำมา แล้วผลลัพธ์ขีดแดชก็คือไม่มีคนทัก จำนวนที่ใช้จ่ายไป ใช้จ่ายไป สี่สิบ บาท เพราะหนูจะตั้งไว้ว่าสินค้าจีนเนี่ยหนูรับได้ที่ลูกค้าทักมาเนี่ยคลิกละ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดว่า ปิดการขายไม่ได้ ลูกค้าไม่มีคนทัก ไม่มีคนซื้อ ก็ดูได้เลยค่ะ ผลลัพธ์ไม่มี ซื้อไม่มี จำนวนที่ใช้จ่ายไป สี่สิบ บาท ก็ปิดหน้าแคมเปญตรงนี้เลยนะคะ กดปิดเปิดได้เลย อันนี้คือเปิด ต้องการที่จะปิดก็แค่กดปิดนะคะ แล้วก็ดูว่าเอาไอ้แคมเปญที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้าเนี่ย มีคนทัก มีคนซื้อไหม ถ้าไม่มีคนทัก ไม่มีคนซื้อ ก็ปิดนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ดี มันไม่ได้ดีแบบ มันไม่ได้ดีเสมออย่างที่ ที่หนูเคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าเวลาเราสร้างซ้ำมาเนี่ย มันไม่ได้ดีแบบทุกตัวแน่นอน มันต้องมีตัวไม่ดีอยู่แล้ว เราไม่ได้โลกสวยนะ มันไม่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะสร้างซ้ำมาเก้าตัวเนี่ย อาจจะดีแค่ตัวเดียว หรือว่าไม่ดีเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องคอยดูด้วยว่ามันกินเงินไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้ากินเงินไปมากกว่าแคมเปญนึงเนี่ย กินเงินไปมากกว่า สี่สิบ บาทแล้วเนี่ย ไม่เอาเลยค่ะ ก็ปิดนะคะ อย่าเพิ่งลบนะ ปิดก่อนนะคะ ปิด ปิดไว้ เพราะถ้าเราลบออกไปแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะหายออกไปจากหน้ากระดานแอดนะ แล้วเราก็จะไม่ได้เอาไปลงทำค่าใช้จ่ายรายวันเนาะ ทำบัญชีด้วยนะคะ ต้อง ต้องจดไว้ด้วยว่าวันนี้จ่ายแอดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ จะได้รู้ด้วยว่ากำไรเรามีไหม กำไรเราเหลือหรือเปล่านะคะ แนะนำว่าให้ทำบัญชีด้วยเนาะ แล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าเจอตัวดี สร้างซ้ำมาเก้าตัว ดีหนึ่งตัวนะคะ ปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วแปดตัว ตัวที่ดีที่หนึ่งตัวเนี่ย ก็สร้างซ้ำอีกค่ะ สร้างซ้ำมาอีกนะคะ อาจจะสร้างซ้ำแค่สามตัวก็ได้ หรือห้าตัวก็ได้ อันนี้สเต็ปที่สองนี่ก็คือแล้วแต่งบของเรานะคะ ก็จะวันแรกเนี่ยก็จะยังวนเวียนอยู่ในการสร้างซ้ำนะคะ สำหรับในนะ คนอื่นอาจจะสเกลอีกแบบนึง แต่ว่าอันนี้พูดถึงส่วนตัวของหนูนะคะ ทุก ทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่ละโค้ชแต่ละอาจารย์เขาก็จะเทคนิคทุกคนก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ต้อง ต้องลอง ต้องลองนะคะ ของนายก็จะทำประมาณนี้นะคะ อีก อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมาดูอีกว่าตัวสร้างซ้ำนี่ดีไหม ถ้าไม่ดีก็ปิด แล้วก็ไปหา โพสต์นางฟ้าต่อหาแคมเปญนางฟ้าต่อก็สร้างซ้ำนะคะ ตัวไหนไม่ดีปิด ตัวไหนดีสร้างซ้ำนะคะ อันนี้คือการ scale up ยอดขาย step แรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา up ยอดขาย step ที่สองกันนะคะ โดยการแบบว่าเป็นขั้นบันไดเป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ อันนี้คือ step แรกที่นายทำก็คือถ้านายเจอตัวติดปุ๊บแล้วเนี่ยนายจะปล่อยสร้างซ้ำหนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันก็คอยสร้างซ้ำแล้วก็ปิด แล้วก็สร้างซ้ำแล้วก็ปิดนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถสร้างซ้ำได้มากสุดนะสองร้อยห้าสิบ แคมเปญเลยนะคะ ก็จะสร้างซ้ำอย่างเงี้ย หรือว่าใครที่งบน้อยหน่อยก็ไม่ไม่ต้องสร้างขนาดหนูก็ได้ อาจจะสร้างแค่เนี่ยวันละเก้าตัวแล้วก็ดูทั้งวันเลย แล้วก็คอยดูตัวไหนไม่ดีก็ปิด ตัวไหนที่ดีก็ปล่อยค้างไว้อะแล้วก็สร้างซ้ำทีละหนึ่งตัวสองตัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่งบของแต่ละคนอีกทีนึง เพราะบางคนเนี่ยงบเขาไม่ได้มียิงแบบจัดหนักไงเขา save นิดนึงก็ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆสร้างซ้ำไป ค่อยๆดูไปก็ได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ อันนี้หนูพูดในกรณีของของถ้าเป็นส่วนตัวของหนูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดู อี พี ที่สองค่ะ การ scale step ต่อไปนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ